สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับล้วงลึกการเมืองกับผมประชาหลีรักษาพิทักษ์ประเด็นร้อนการเมืองวันนี้ก็ต้องไปย้อนอดีตดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่ออาทิตย์ที่แล้วกรณีที่คุณสิริกัญญาตันสกุลแล้วก็สสพรรคก้าวไกลเนี่ยรวมกัน4คนแล้วก็มีอาจารย์อีก1คนเนี่ยลาออกจากตัวคณะกรรมการคณะกรรมาธิการพิจารณาเรื่องโครงการแลนด์บริดจ์นี่แหละเพราะว่าให้เหตุผลว่าข้อมูลที่ตัวกรรมาธิการมีการหารือมีการพูดคุยกันเนี่ยมันให้ข้อมูลไม่เพียงพอท่านผู้ชมแล้วก็เลยกลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาจริงๆแล้วใครตามรัฐบาลชุดนี้ใครตามคุณเศรษฐามาตลอดเนี่ยก็จะเห็นว่าตั้งแต่ที่คุณเศรษฐาเป็นนายกแล้วก็เดินทางไปต่างประเทศเนี่ย การโรดโชว์ในต่างประเทศการเดินทางไปประชุมในต่างประเทศวาระต่างๆเนี่ยคุณเศรษฐาเนี่ยก็ได้มีการเอาโครงการนี้แหละท่านผู้ชมแลนด์บริดจ์เป็นโครงการอภิมหาโปรเจกต์ ใหญ่ของรัฐบาลชุดนี้ไปขายไปนำเสนอกับต่างชาติกับนักลงทุน เพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะท่านผู้ชมเรียกว่าเป็นประเด็นร้อนเป็นประเด็นที่เราจะมาตามกันในวันนี้อภิมหาโปรเจกต์ ของรัฐบาลเศรษฐาก็คือแลนด์บริดจ์เราไปดูเรื่องรายละเอียดกันก่อนบางคนนี้ไม่ได้ตามการ เรื่องนี้มาตลอดเนี่ยก็อาจจะงงว่าแลนด์บริดจ์เนี่ยคือโครงการอะไรจริงๆแล้วนโยบายเกี่ยวกับเรื่องความพยายามในการขุด คอคอดกะ ทำเส้นทางเดินเรือของประเทศไทยนี้ก็มีมายาวนานแล้วแต่ว่ามาถึงยุครัฐบาลคุณเศรษฐาเนี่ยได้มีการเสนอ เรียกว่าแลนด์บริดจ์ซึ่งเป็นอภิมหาโปรเจกต์เมกะโปรเจกต์ขนาดใหญ่เนี่ยขึ้นมา ข้อมูลดังกล่าวเนี่ยของแลนด์บริดจ์เนี่ยทางสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนเนี่ย BOI เนี่ยก็ให้ข้อมูลไว้อย่างนี้เป็นโครงการสะพานเศรษฐกิจเชื่อมทะเลอ่าวไทยแล้วก็อันดามันหรือแลนด์บริดจ์ มีมูลค่าการลงทุนนี้ก็ประมาณ1ล้านล้านบาทซึ่ง1ล้านล้านบาทนี้ก็ประกอบไปด้วยการสร้างท่าเรือน้ำลึก สองฝั่งนะท่านผู้ชม1ก็คือท่าเรือฝั่งชุมพรอันนี้งบประมาณ3แสนล้านบาท2ก็คือท่าเรือฝั่งระนองก็ประมาณ 3.3 แสนล้านบาท3ก็คือการพัฒนาพื้นที่เปลี่ยนรูปแบบการขนส่งสินค้าอันนี้ 1.4 แสนล้านบาทแล้วก็4ก็คือการสร้างระบบการขนส่ง 2.2 แสนล้านบาทซึ่งประกอบไปด้วยทางหลวงระหว่างเมือง6ช่องทางทางรถไฟเชื่อมต่อโครงข่ายหลักแล้วก็ทางรถไฟเชื่อมท่าเรือ2ท่าก็คือชุมพรกับตัวระนอง แล้วก็รูปแบบการพัฒนาโครงการเนี่ยท่านผู้ชมก็ ใช้ลักษณะเอกชนร่วมลงทุนในกิจการของรัฐก็คือ PPP โครงการนี้เนี่ยจะมีการเชื่อมโยงการขนส่งระหว่างอ่าวไทยกับอันดามัน ของประเทศไทยแล้วก็ตั้งอยู่ใจกลางคาบสมุทรอินโดจีนซึ่งถือเป็นจุดยุทธศาสตร์ด้านการขนส่งและก็การค้าของเอเชียและก็ภูมิภาคนี้ ขณะเดียวกันก็จะช่วยลดระยะ ทางการขนส่งซึ่งเป็นการลดระยะเวลาและประหยัดค่าใช้จ่ายในการขนส่ง ต่อมาก็คือทาง BOI ก็บอกว่าก่อให้เกิดการพัฒนาพื้นที่ หลัง ด้วยอุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องและก็กิจกรรมพาณิชย์อื่นๆก็แน่นอนมีแลนด์บริดจ์เป็นอภิมหาโปรเจกต์นี้ก็จะมีธุรกิจอื่นๆตามมาอีกมาก ต่อไปก็คือเกิดการจ้างงานในพื้นที่นี่เขามีการ scope ว่าถ้าเกิดมีการผุดแลนด์บริดจ์นะก็จะมีการจ้างงานในพื้นที่ประมาณ 280,000 ตำแหน่ง จังหวัดระนองนี่ก็ประมาณ 130,000 จังหวัดชุมพรนี่ก็อีก 150,000 ตำแหน่ง แล้วก็แลนด์บริดจ์นี้ก็จะเป็นโครงการขนส่งที่จะเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษภาคใต้ Southern Economic Corridor SEC ซึ่งครอบคลุมพื้นที่ชุมพรระนองสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช ยังเป็นการช่วยยกระดับอุตสาหกรรมชีวภาพแปรรูปการเกษตรมูลค่าสูง ยกระดับคุณภาพและมาตรฐานการท่องเที่ยวสู่นานาชาติ แล้วก็จะเป็นศูนย์กลางของภาคใต้ในการเชื่อมโยงการค้าการลงทุนระหว่างพื้นที่เศรษฐกิจหลักของประเทศและภูมิภาคฝั่งทะเลอันดามันเชื่อมต่อเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกก็คือมาเชื่อมถึง EEC ด้วยกับความร่วมมือทางเศรษฐกิจอื่นๆในระดับภูมิภาค แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นเส้นทางรองรับสินค้าจากประเทศจีนลาวอินเดียไปยังยุโรปหรือสินค้าจากยุโรปมายังภูมิภาคอาเซียนอีกด้วยซึ่งตัวแลนด์บริดจ์เนี่ยขุนเศรษฐาและก็รัฐบาลนี้ก็มองว่าก็น่าจะเป็นคู่แข่งที่สำคัญในอนาคตกับทางท่าเรือของฝั่งสิงคโปร์ได้ทีนี้เราไปดูภาพท่านผู้ชมพูดแบบนี้อาจจะไม่เห็นภาพตัวแลนด์บริดจ์เนี่ยท่านผู้ชม อนาคตเนี่ยเวลาเมื่อทำโครงการเสร็จแล้วมันจะมี รูปแบบอย่างนี้ท่านผู้ชมฝั่งหนึ่งนี่ก็จะมีการสร้างท่าเรือชุมพรให้เป็นท่าเรือน้ำลึกที่ทันสมัยโดยนำระบบ automation มาใช้ก้าวสู่การเป็น smart port และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเพื่อพัฒนาให้เป็นสะพานเศรษฐกิจเชื่อมฝั่งทะเลอันดามันและก็อ่าวไทยส่วนอีกฝั่งหนึ่งนี่ท่านผู้ชมดูตามภาพไปฝั่งซ้ายเนี่ยข้างล่างเนี่ยก็จะมีการพัฒนาท่าเรือระนองให้เป็นท่าเรือสินค้าคอนเทนเนอร์และเป็นประตูการค้าฝั่งอันดามันเชื่อมโยงระหว่างท่าเรือระนองกับท่าเรือกลุ่มประเทศเอเชียใต้หรือบิมสเทค ตะวันออกกลางและก็แอฟริกา แล้วก็ในระหว่างการเชื่อมสองท่าเรือนี้ท่านผู้ชมก็คือท่าเรือฝั่งชุมพรกับท่าเรือฝั่งระนองเนี่ยท่านผู้ชมเขาจะมีการทำนะเรียกว่าการพัฒนาทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองก็คือทำมอเตอร์เวย์เลยเชื่อมระหว่างชุมพรมาระนองแล้วก็มีการทำรถไฟทางคู่การขนส่งทางท่อโดยการก่อสร้างทางคู่บนเส้นทางเดียวกันตามแผนบูรณาการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองเชื่อมต่อแนวเส้นทางรถไฟทางคู่นี่ก็เรียกว่า ทำหลายอย่างนะผู้ชมมีมอเตอร์เวย์มีรถไฟทางคู่แล้วก็ มีช่องทางในการขนส่งสินค้ารวมถึงล่าสุดที่เป็นประเด็นก็คือท่อน้ำมันด้วยนะท่านผู้ชมเรียกว่าแหม เรียกว่าเป็นอภิมหาเมกะโปรเจกต์จริงๆสำหรับโครงการแลนด์บริดจ์เนี่ยล่าสุดเนี่ยคุณเศรษฐากำลังเดินทางไปประชุมเรียกว่า World Economic Forum ที่นครซูริกสมาพันธรัฐสวิสก็คงจะมีการเรียกว่าไปเจอกับกลุ่มนักธุรกิจกลุ่มเอกชนก็คงจะมีการเอาเรื่องนี้แหละท่านผู้ชมไปขายเหมือนกัน ทีนี้ในส่วนที่บอกว่า แม้ตัวรัฐบาลจะยืนยันว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่มีประโยชน์นะถ้าทำแล้วเนี่ยจะทำให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยเรียกว่าเติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดดแต่ว่าก็มีความเป็นห่วงเหมือนกันท่านผู้ชมจากกลุ่มเครือข่ายรักพะโต๊ะจังหวัดชุมพรเป็นกลุ่มชาวบ้านเนี่ยก็เรียกว่าไม่สบายใจเกี่ยวกับเรื่อง อภิมหาโปรเจกต์ของรัฐบาลชุดนี้แล้วก็ออกหนังสือแล้วก็แสดงความห่วงใย มีการสรุปประเด็นสำคัญสำคัญเนี่ยประมาณ5เรื่องให้รัฐบาลนี้ไปพิจารณาดูหนึ่งก็คือกลุ่มเครือข่ายรักพะโต๊ะจังหวัดชุมพรเนี่ยก็มองว่าการทำโครงการแลนด์บริดจ์เนี่ยเป็นโครงการที่ไม่คุ้มค่าไม่ตอบโจทย์ผู้ประกอบการโลจิสติกและรัฐบาลอาจจะต้องสูญเสียเงินมหาศาลในการลงทุน2ก็คือตัวพื้นที่เนี่ยไม่เหมาะสมส่งผลกระทบต่อประชาชนและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่อย่างมหาศาล แล้วก็3ที่มาของโครงการกระบวนการดำเนินการอาจไม่โปร่งใสและประชาชนไม่มีโอกาสมีส่วนร่วมอีกทั้งไม่ตอบโจทย์ด้านการพัฒนาที่สอดคล้องกับศักยภาพของพื้นที่ และก็4แลนด์บริดจ์เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคใต้ที่เชื่อมโยงกับ EEC แต่ว่าเป็นการรวบอำนาจและให้สิทธิพิเศษแก่นักลงทุนบางกลุ่มเท่านั้น แล้วก็5ประเมินว่าแนวโน้มการขนส่งทางเรือจะลดลงเปลี่ยนไปขนส่งทางรถไฟแทนโดยจีนกำลังสร้างเส้นทาง One Belt One Road ทั้งถนนรถไฟไปยังภูมิภาคต่างๆเพราะฉะนั้นต่อให้เราทำแลนด์บริดจ์เนี่ยก็จะไม่มีแรงจูงใจให้เอกชนหรือนักธุรกิจต่างชาติเนี่ย มาใช้เส้นทางแลนด์บริดจ์ดังกล่าวแต่อย่างใดอันนี้เรียกว่าเป็นความห่วงใยนะท่านผู้ชม5ข้อเนี่ยจริงๆแล้วในพื้นที่เนี่ยมีประชาชนหลายกลุ่มท่านผู้ชมที่เรียกว่าออกมาเคลื่อนไหวเรื่องนี้แต่กลุ่มที่ออกมาเป็น แนวหน้าของเรื่องนี้ก็คือกลุ่มรักพะโต๊ะนี่แหละที่ออกมายื่นหนังสือแล้วก็ส่งข้อความส่งข้อมูลไปถึงนายกให้พิจารณาเรื่องนี้ให้เรียกว่าถ่องแท้ให้รอบคอบแต่ว่าในฝากฝั่งของตัวนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยอย่างที่บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการเดินทางไปประชุมเรียกว่า World Economic Forum ที่นครซูริกสมาพันธรัฐสวิสแล้วก็มีโอกาสที่นายกเนี่ยจะได้เจอเอกชนโดยเฉพาะเอกชนยักษ์ใหญ่ก็คือดูไบพอร์ตเวิลด์ซึ่งเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับเรื่องการขนส่งสินค้าเนี่ย ก็คงจะได้มีการพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะตัวดูไบพอร์ตเวิลด์เนี่ยก็ลงทุนเรื่อง ขนส่งสินค้าเรื่องตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยประมาณ 10% ของการขนส่งตู้คอนเทนเนอร์ทั่วโลกนะท่านผู้ชมนะแต่ว่าตัวมุมมองของคุณเศรษฐาเนี่ยก็มองว่าโครงการนี้แหละจะเป็นโครงการที่เรียกว่าเป็นหัวหอกหลักเป็นหัวหอกสำคัญที่จะผลักดันกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศไทยให้ก้าวกระโดดไปข้างหน้าโดยเฉพาะเป้าหมาย GDP 5% ของคุณเศรษฐาที่พยายามจะพูดถึงอยู่ตลอดคุณเศรษฐาอธิบายโครงการแลนด์บริดจ์อย่างนี้ท่านผู้ชมบอกว่าจะกลายเป็นเส้นทางคมนาคมขนส่งทางเรือเส้นใหม่ของโลก แก้ไขปัญหาการจราจรผ่านช่องแคบมะละกาที่ถูกกว่าเร็วกว่าและปลอดภัยกว่าการขนส่งสินค้าผ่านแลนด์บริดจ์เนี่ยจะช่วยลดเวลาการเดินทางโดยรวมได้ถึง4วันแล้วก็ลดต้นทุนโดยเฉลี่ยได้ถึง 15% ซึ่งในอนาคตจะยกระดับให้ไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางยุทธศาสตร์ที่สำคัญสำหรับการผลิตและการขนส่งสู่ตลาดโลกนี่คุณเศรษฐาตอนนั้นไปประชุมที่สหรัฐอเมริกานะท่านผู้ชมก็พูดเรื่องนี้แล้วก็เอาพอยต์เรื่องนี้แหละไปทุกเวทีไปพูดทุกเวทีไปเชิญชวนนักลงทุนต่างชาติให้มาลงทุนกับโครงการนี้ขณะที่มุมการเมืองท่านผู้ชมก็มีการพูดถึงอยู่เหมือนกัน ว่าการไปทำโครงการนี้นะไปพูดกับต่างชาติที่คุณเศรษฐาไปพูดเนี่ยอาจจะเป็นการไปแค่การหลอกการขายฝันให้ต่างชาตินี้เข้ามาลงทุนในไทยทั้งที่จริงๆโครงการนี้เกิดได้ยากเรื่องนี้ก็มีการไปถามนะคุณอนุทินชาญวีรกูลท่านเป็นรองนายกเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยแล้วก็เร็วๆนี้เนี่ยเราจะมีการไปประชุมครม.ที่ระนอง 22-23 เนี้ย ซึ่งเป็นพื้นที่เรียกว่าคุณอนุทินรับผิดชอบอยู่ตัวคุณอนุทินเนี่ยก็ออกมาแก้ต่างเรื่องนี้นะแกบอกว่าทุกอย่างเนี่ยต้องมีการศึกษาเราจะมาตั้งแง่ไม่ได้เราต้องเอาเหตุผลเอาความเป็นประโยชน์ในการทำให้ประเทศเข้มแข็งเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจการค้าในภูมิภาคซึ่งประเทศไทยมีองค์ประกอบครบ ส่วนกรณีที่บอกว่าไปหลอกต่างชาติเนี่ยคุณอนุทินก็บอกว่าต่างชาติเขาฉลาดน้อยกว่าเราตรงไหนการทำอะไรในระดับนานาชาติไม่มีคำว่าหลอกถ้าเริ่มต้นด้วยการว่าหลอกก็ผิดตั้งแต่แรกแต่เรื่องนี้นี่คุณอนุทินบอกว่าถือเป็นความร่วมมือในภูมิภาคเกิดความแข็งแกร่งไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยประเทศเดียว เพราะทุกวันนี้โลกเป็นโลกของความร่วมมือไม่ใช่แข่งขันกันอย่างเดียวไม่เช่นนั้นก็แข่งกันจนแต่เราคิดว่าจะร่ำรวยแข็งแรงเข้มแข็งไปด้วยกันเพื่อที่เราจะได้เป็นผู้กำหนดไม่ใช่ผู้ถูกกำหนดนี่ตัวคุณอนุทินก็เรียกว่ามา support ความคิดของคุณเศรษฐาในการดำเนินโครงการอภิมหาโปรเจกต์เนี่ยแต่ว่าในฝั่งของ กลุ่มฝ่ายค้านที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยคุณสิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพรรคแล้วก็หัวหน้าทีมเศรษฐกิจพรรคก้าวไกลล่าสุดก็มีประเด็นอย่างที่ผมนำเรียนไปก็คือว่านำทีมสสของก้าวไกลเนี่ย4คนพร้อมอาจารย์ที่เป็นนักวิชาการอีกคนหนึ่งก็ลาออกจากกรรมาธิการแลนด์บริดจ์นี่แหละก็ให้ความเห็นว่าเรื่องข้อมูลไม่เพียงพอเนี่ยคุณสิริกัญญาก็มีการพูดถึงนะข้อผิดพลาดของโครงการนี้ยก2เรื่องสำคัญท่านผู้ชม1ก็คือการมีท่อน้ำมันซึ่งในรายงานการศึกษาความเป็นไปได้เนี่ยไม่ได้ศึกษาโครงการในกรณีที่มีท่อน้ำมันมีแต่เพียงการศึกษาโครงการที่มีท่าเรือ2ท่าทางรถไฟถนนเชื่อมต่อท่าเรือเท่านั้นเท่ากับว่าอาจจะต้องมีการรื้อการศึกษามาใหม่แล้วก็การปรับแผนใหม่แล้วก็2ก็คือมีการมองว่าช่องแคบมะละกาเนี่ยไม่ได้แออัด ใน มากถึงขนาดที่จะต้อง มาใช้แลนด์บริดจ์ของเราแล้วก็ในชั้นกรรมาธิการเนี่ยตัวแทนของสภาหอการค้าก็ยังชี้แจงว่าตัวท่าเรือมะละกานี้ก็ไม่ได้แออัดจริงถ้าแออัดจริงสิงคโปร์คงไม่ลงทุนสร้างท่าเรือใหม่ที่มีความจุ2เท่าจากเดิม แล้วก็มองว่านอกจากนี้คุณสิริกัญญาก็มองว่าตัวเลขความคุ้มค่าที่มีการนำเสนอเข้าครม.หรือรายงานให้นายกเนี่ยจนนำไปสู่การนำเสนอผ่านรถโชว์ต่างๆเนี่ยล้วนแต่เป็นรายงานที่ตัวเลขสวยหรูเกินจริงประเมินรายได้สูงเกินจริง แล้วก็ประเมินรายการใช้จ่ายเนี่ยต่ำเกินจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยคุณสิริกัญญาก็บอกว่ามีปัญหาเหมือนนายกเนี่ยถูกเอาข้อมูลมาหลอกแล้วก็ไปใช้ตัวเลขสวยหรูเนี่ยคุยกับนักลงทุนต่างชาติอีกคนหนึ่งล่าสุดก็คือ คนที่อยู่ในพื้นที่นี้คุณสรรเพชรบุญญามณีสสสงขลาพรรคประชาธิปัตย์เรียกว่าประชาธิปัตย์ตอนนี้เนี่ยในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นฐานที่มั่นสำคัญละจะมีโครงการระดับนี้มาลงในพื้นที่เนี่ยตัวประชาธิปัตย์ก็หวั่นไหวอยู่เหมือนกันท่านผู้ชมตัวคุณสรรเพชรเนี่ยก็ออกมาพูดถึงนะบอกว่าผลการศึกษาเรื่องความคุ้มค่าของโครงการนี้ยังมีปัญหาอยู่เพราะว่าเห็นไม่ตรงกันระหว่างของสภาพัฒน์กับของสำนัก ของสนข.ซึ่งยังมีความเห็นขัดแย้งกันหลายเรื่อง เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องมีกระบวนการศึกษาที่ถูกต้องให้เป็นไปตามหลักวิชาการไม่ได้มีการบิดเบือนผลการศึกษาเพื่อประโยชน์ของตัวเองประเด็นนี้สำคัญมากหากเรามีอคติหรือพยายามบิดเบือนข้อมูลข้อเท็จจริงงานวิจัยผลกระทบระยะยาวความเสียหายคงต้องตามมาแน่ๆคุณสรรเพชรก็ยังบอกอีกว่าผลการศึกษาโครงการขนาดใหญ่เนี่ยอาจสร้างความสูญเสียทางเศรษฐกิจอย่างร้ายแรง ตรงนี้เนี่ยอยากให้ไปดูข้อมูลของ ทาง ดร.สามารถซึ่งให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องแลนด์บริดจ์เนี่ยไว้อย่างน่าสนใจนะคุณสามารถก็บอกว่า ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าการสร้างแลนด์บริดจ์เนี่ยจะช่วยย่นระยะเวลาในการขนส่งสินค้าได้จริงหรือไม่แต่ว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ต้องออกมาอธิบายเรื่องนี้ให้มันชัดเจน เมื่อเทียบกับการขนส่งสินค้าผ่านทางช่องแคบมะละกาโครงการนี้อาจไม่ประสบความสำเร็จ เรือขนาดแสนตันขนถ่ายสินค้าขึ้นลงเนี่ยแล้วก็ต้องมาถ่ายสู่รถบรรทุกอีกมันต้องใช้เวลาเพิ่มขึ้นแล้วก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นตรงนี้นี่แหละที่คุณสามารถก็บอกว่าอาจจะ เรียกว่าเป็นข้อจำกัดของเรื่องนี้ซึ่งทำให้คุณสรรเพชรเนี่ยยกความคิดเห็นของคุณสามารถเนี่ยมาพูดแล้วก็มาอธิบาย ก็ต้องตามกันต่อท่านผู้ชมเรื่องของเมกะโปรเจกต์แลนด์บริดจ์เนี่ยเงินไม่ใช่น้อยๆท่านผู้ชมใช้เงินลงทุนเบื้องต้นเนี่ยประมาณ1ล้านล้านแล้วก็ต้องมีผลกระทบตามมาอีกหลายเรื่องต้องมีการก่อสร้างอีกมากมายก็ต้องดูว่าหลังจากนี้ที่นายกเนี่ยไป ต่างประเทศเนี่ยการไปโรดโชว์เกี่ยวกับเรื่องแลนด์บริดจ์เนี่ยจะมีคนสนใจไหมโดยเฉพาะกลุ่มดูไบ พอร์ตเวิร์เนี่ยแล้วก็กลุ่มทุนอื่นๆแล้วก็อนาคตเมกะโปรเจกต์เรื่องนี้จะ สร้างฝันให้กับคุณเศรษฐาทำให้รัฐบาลนี้มีโครงการเมกะโปรเจกต์ได้จริงหรือไม่ก็ต้องตามกันต่อไปทั้งหมดก็คือล้วงลึกการเมืองในวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันอังคารและวันพฤหัสสำหรับวันนี้สวัสดีครับ